สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน ขอบคุณน้ำใจที่เข้ามากดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับประเด็นร้อนที่ทุกคนยังพูดถึงกันอยู่นะคะ ต่างต่างฝ่ายต่างก็งัดหลักฐานมาโชว์ แล้วก็มาแย้งหรือว่า จะดำเนินคดีซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้อยู่ฝั่งไหนนะคะ ไม่ได้อยู่ฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้นะคะ มายเลิฟ เจ เจ อยู่จุดยืนของ มายเลิฟ เจ เจ คือเข้ามาเพราะว่า เรามั่นใจลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายในข้อหาหลักที่เราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะ อันนี้ให้ว่าไปตามขบวนการเราจะไม่เข้าไปก้าวก่ายนะคะ แต่ในส่วนตัวเชื่อว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ ไม่ได้ทำอะไรผิดตามที่ถูกกล่าวหานะคะ เพราะเราติดตามมาตั้งแต่ต้น เราจึงเชื่อมั่นและเข้ามาอยู่ในจุดนี้นะคะ แต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะคะ ในประเด็นที่เขาพูดถึงกันนี่แหละค่ะนะคะ ทั้งสองฝ่ายต่างพูดถึงกันและกันนะคะ มายเลิฟ เจ เจ จะพูดในสิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะคะ ตั้งแต่ที่เราเข้ามาอยู่กับลุงพลได้ติดตามว่ามีใครเข้ามาส่วนนี้ส่วนนี้บ้างนะคะ เราจะพูดถึงในส่วนนั้นนะคะ อันนี้ก็อยากให้ อยากให้ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนหรือว่า เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะ ลอง ลองดูนะคะว่าสิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือ มายเลิฟ เจ เจ เข้ามาอยู่เนี่ยก็เห็นทุกคนนั่นแหละค่ะ มีความหวังดีที่จะเข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ แต่ในความหวังดีนั้นมันจะมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า มายเลิฟ เจ เจ ไม่รู้นะคะ เพราะเขาไม่ได้เปิดตัวตนของตัวเอง หรือว่าแสดงบัญชีหลักฐานของตัวเองว่าก่อนที่เข้ามาหาลุงพลเขามี ธุรกิจอะไร มีรายได้อะไร บัญชีมีเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างไม่ได้เปิดเผยของตัวตนตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน เพราะทุกทุกคนที่เข้ามาหาลุงพลป้าแตนก็คือมา คิดว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำสิ่งนั้น และเข้ามาด้วยความสงสารความรักความห่วงใยเนี่ยค่ะ มายเลิฟ เจ เจ จะมาพูดถึงนะคะ จากที่ มายเลิฟ เจ เจ ติดตามสองกลุ่มนี้ที่เขาตอนนี้มีปัญหากัน ลองให้ เอฟ ซี นึกถึงวันที่เขาเดินเข้ามาหาลุงพลครั้งแรกนะคะ คือวันที่เขาเข้ามาหาลุงพล แล้วเขาสร้างกลุ่ม ไลน์กลุ่มส่วนตัวของเขา หรือไลน์กลุ่มที่ให้ เอฟ ซี ลุงป้าสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ แต่เขาก็มีไลน์กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาตั้งขึ้นมา แล้วก็รวมกันกี่คนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น ก็คือ คนหลักๆที่เขาพูดถึงกันและกันในตอนนี้ที่มีกลุ่มไลน์นั้นอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ครั้งแรกที่ถูกเปิดเผยตอนเขาแยกออกจากกันก็คือสิ่งที่เราได้เห็นก็คือเปิดเผยเรื่องนิทานนายโซนะคะ เปิดถึงเรื่องนิทานนายโซว่ามันไม่มีอยู่จริง แล้วเป็นแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงเพื่อมาดึง เอฟ ซี ลุงป้าไปเป็นของตัวเองแล้วมีการตั้งนิทานนายโซขึ้นมาหรือนิทานหลายๆเรื่องที่แต่งขึ้นมานะ ให้ เอฟ ซี โอนช่วยเหลืออย่างง้นอย่างนี้นี่คือการต้มตุ๋นหลอกลวงหรือมิจฉาชีพในรูปแบบหนึ่งที่เข้ามาหาลุงพล แล้วตอนนั้นต่างคนต่างมาแชร์คนคนนี้ออก ออกสื่อให้เราที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าได้เห็นหลักฐานได้เห็นความจริงแล้วเราก็ได้เห็นหลักฐานนั้นแล้วเชื่อว่าแก๊งนี้มันมีอยู่จริงซึ่งเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่ทุกคนรังเกียจคือไม่อยากให้สังคมไทยเราเจอคนเหล่านี้เข้ามาหลอกลวงให้สังคมของเราเสียหายคนในสังคมของเราถูกหลอกลวงอันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ย้ำเสมอว่าใครที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ มายเลิฟ เจ เจ ไม่สนับสนุนนะคะถ้าใครรู้ใครเห็นก็ต้องแจ้งให้คนในสังคมเรารู้ว่าคนนี้เป็นภัยต่อสังคมไม่ควรสนับสนุนนะคะไม่ควรสนับสนุนหรือไปยุ่งเกี่ยวด้วยซ้ำควรจะมีอะไรที่มันออกมาจัดการให้ข้อกฎหมายจัดการกับคนกลุ่มนี้เขาจะได้ไม่ต้องทำให้สังคมของเราเดือดร้อนเพราะตัวคนเหล่านี้นะคะ พออยู่มาวันหนึ่งวันนี้ ได้มีอีกกลุ่มหนึ่งออกมาแชร์อีกคนที่เคยแชร์คนเหล่านั้นนะคะแชร์คนที่ออกจากลุงว่าทำให้เราเห็นว่าเป็นมิจฉาชีพนี่แหละออกมาแชร์อีกว่าฝั่งนี้ก็มีหลักฐานว่าคนในกลุ่มนี้หลอกลวง เอฟ ซี ของลุงป้าเหมือนกันด้านหลังก็มีการเปิดรับบริจาคอะไรมากมายเกิดขึ้นซึ่งเขาก็มาแชร์กันเองอีกต่างหากนะคะอันนี้ต้องดูหลักฐานความเป็นจริงว่าเขามีหลักฐานจริงเท็จแค่ไหนเราต้องดูกันไปค่ะ เอฟ ซี ลุงป้านะคะถ้าใครมีหลักฐานชี้ชัดบ่งบอกชัดเจนนะคะว่าคนเหล่านั้นเป็นคนยังไงหลอกลวงหรือเป็นภัยต่อสังคมเราหรือไม่แอบแฝงเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเองหรือไม่ต้องดูที่หลักฐานความเป็นจริงว่าสิ่งที่เอาออกมาแฉหรือการกระทำของคนคนนั้นจะเป็นจริงหลักฐานจริงต้องมีหลักฐานยืนยันแชร์ให้เราเห็นเปิดเผยให้เราเห็นว่าสิ่งสิ่งนั้นจริงเท็จแค่ไหนนะคะแล้วคนที่ถูกเปิดเผยคุณต้องมายืนยันตัวตนของคุณให้ได้ด้วยว่าสิ่งที่คุณทำคุณยืนยันได้ไหมว่าสิ่งที่เขาออกมาเปิดเผยไม่ใช่ความจริงต้องมาหักล้างกันค่ะและให้ เอฟ ซี ลุงป้าดูทั้งสองฝ่ายว่าสิ่งไหนคือความจริงนะคะ เราต้องดูที่หลักฐานนะคะ หลักฐานการโต้แย้งซึ่งกันและกันนะคะ หลักฐานใครแน่น หลักฐานใครชัดเจน นั่นคือหลักฐานความจริงต้องยืนยันได้ว่าความจริงที่พูด ต้องมีหลักฐานนะคะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้านะคะ มายเลิฟ เจ เจ เชื่อใครไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ เพราะทุกคนต่างมีอดีตของตัวเองที่ทำมาในระหว่างที่อยู่กับลุงนะคะ เบื้องหลังเราไม่รู้หรอกว่าในไลน์กลุ่มของเขาแต่ละคนที่มีอยู่ด้วยกันนะทำอะไรไว้บ้างกับ เอฟ ซี ลุงป้า เพราะเมื่อวันที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะเขาต่างคนต่างปิดเงียบนะคะ ต่างคนต่างปิดเงียบซึ่งกันและกัน เมื่อมีผลประโยชน์ร่วมกัน จริงหรือไม่ แต่พอวันที่คุณหมดผลประโยชน์ร่วมกัน ต่างคนต่างเอาสิ่งนั้นออกมาแฉซึ่งกันและกัน ซึ่งหลักฐานที่จริงต้องมีหลักฐานตัวตนจริงๆยืนยันนะคะ ว่าอะไรคืออะไรนั่นแหละค่ะ เราถึงจะเชื่อว่าสิ่งนั้นคือเรื่องจริงนะคะ มายเลิฟ เจ เจ พูดเสมอ ใครที่เป็นภัยกับสังคมไม่ควรให้คนเหล่านั้นมาทำให้สังคมเรา มีปัญหามาหลอกลวงคนในสังคม อย่าลืมนะคะว่าเราทำงานกว่าจะได้เงินมานะคะ กว่าจะได้เงินมาเราต้องทำงานเท่าไหร่ แต่เราจะต้องมาเสียให้กับคนกลุ่มนี้พวกนี้หรือนะคะ ที่มาทำอะไรเข้ามาหาผลประโยชน์โดยการบังหน้า เอาชีวิตของคนคนหนึ่ง เอาชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ออกมาพูดออกมาพูด แต่เบื้องหลังหลอกลวงสังคม อันนี้เราเต็มใจจะให้เขาทำหรือเปล่าล่ะนะคะสำหรับ เอฟ ซี ลุงป้าหรือทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ที่อยู่ในสังคมไทยเรานี่แหละค่ะ สังคมของเรานะไม่ควรจะถูกหลอก เพราะคำว่า ไว้ใจเชื่อใจ นะคะ แล้วก็ คำพูดของเขานะคะ เราต้องรู้ว่า รู้ให้ทันนะคะว่าสิ่งนั้นที่เขาพูด ที่เขาแสดงออกมานะมันคือเรื่องจริงหรือ เรื่องหลอกลวงที่มาเอาเปรียบคนในสังคมนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่สนับสนุนใครทั้งสิ้นที่หลอกลวงคนในสังคมด้วยการนำสิ่งต่างๆที่เอามาพูดเอามาเป็นประเด็นแล้ว เบื้องหลังหลอกลวงผู้อื่นเขา อันนี้ไม่สนับสนุนค่ะ เรามาดูต่อไปค่ะว่าสิ่งที่เขาจะ ดำเนินการกันอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง คืออยากให้ เอฟ ซี ลุงป้าหรือยูทูบเบอร์ของลุงป้าเนี่ยเปิดใจกว้างแล้วดูหลักฐานทั้งสองฝ่ายค่ะ ว่าเขาทำยังไง มายเลิฟ เจ เจ ไม่เข้าข้างใครค่ะ และก็ ไม่รู้เหตุผลของเขาว่าเขาทะเลาะกันเพราะอะไรนะคะ แต่ มายเลิฟ เจ เจ ไม่สนับสนุนให้ใครๆมาหลอกลวงคนในสังคมเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณจะไปอยู่ที่ไหน คุณจะไปช่วยเหลือใคร แต่เอาการช่วยเหลือนั้นมาบังหน้าเพื่อหลอกลวงคนที่ เป็น เอฟ ซี คนที่เข้าไปติดตาม คนในสังคมเราเนี่ย มายเลิฟ เจ เจ ไม่สนับสนุนค่ะ นะคะ เพราะเราเข้ามาเพราะว่าเราอยากเห็นความถูกต้อง อยากเห็นสังคมเราอยู่ในข้อกฎหมายทุกๆตัว ไม่ควรเอากฎหมายหรืออะไรมาทำร้ายคนที่บริสุทธิ์เนี่ยเราเข้ามาเพื่อส่วนนี้มากกว่านะคะคือเราอยากเห็นสังคมของเราเนี่ย ต้องถูกต้องนะคะอยู่ในความถูกต้องอะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อะไรที่มันผิดมันทำไม่ถูกต้องคุณก็ต้องเอากฎหมายเหล่านั้นออกมาใช้เนี่ยเราเข้ามาเพราะจุดนี้ค่ะ แล้วเราก็เชื่อมั่นลุงป้าอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่ได้ทำทุกคนจึงเดินเข้ามาเห็นไหมคะแต่เข้ามาแล้วมันมีผลประโยชน์เกิดขึ้นน่ะ ผลประโยชน์การทำยูทูบเบอร์ My Love เข้าใจทุกคนเพราะว่าทุกคนต้องทำมาหากินยูทูบเบอร์ก็คืองานสายงานอีกสายงานหนึ่งซึ่งเอาชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งออกมาพูดเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เราสร้างเราต้องไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นที่เขาอยู่รอบข้างหรือรอบตัวของ ไอ้ครอบครัวที่เราเอามาพูดถึงนะนะคะอันนี้คือ มายเลิฟ เจ เจ มองเห็นอย่างนี้เมื่อวันที่คุณอยู่ด้วยกันน่ะในในไลน์ของพวกคุณน่ะ คุณทำอะไรไว้ข้างหลังเราที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้านี่ไม่รู้ไม่เห็นด้วยเลยนะคะไม่รู้ไม่เห็นด้วยเลย ว่าคุณมีอะไรปิดบัง แต่พอวันที่คุณทะเลาะกันน่ะทุกอย่างมันเปิดเผยให้เราเห็นเห็นไหมคะทุกคนนะคะถ้าเราไม่มีผลประโยชน์เสียอย่างที่อยู่ด้านหลังน่ะ วันที่คุณเข้ามาอยู่กับลุงพลต่อให้ใครจะหาอะไรหลักฐานอะไรทั้งสิ้นน่ะมันไม่มีหลักฐานที่จะมาแฉตัวเราหรอกว่าเราเข้ามาหาลุงป้ามามีผลประโยชน์ที่ข้างหลังที่มันมากกว่าความว่าช่วยเหลือลุงป้านะคะนะคะอยากให้ เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆคนนะคะเปิดใจดูข้อกฎหมายหรือว่าหลักฐานทุกๆอย่างที่เขาจะนำออกมาสู่ให้เราเห็นนะคะ เราอย่าไปเชื่อแค่คำพูดของคนว่าฉันพูดดีฉันพูดมีเหตุผลฉันอย่างง้นฉันอย่างนี้ นะคะแต่หลักฐานมันต้องมาพร้อมกับคำพูดของเรานั่นแหละค่ะเหมือนตอนที่คุณแฉอีกคนหนึ่งคุณยังมีหลักฐานออกมาแฉเขา แล้ววันที่พูดเรื่อง เหล่านี้ คนกลุ่มนั้นก็ต้องมีหลักฐานมาแฉคนกลุ่มนี้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จนะคะ เราฟังฟังทั้งสองฝ่ายค่ะแล้วมาจับวิเคราะห์กันว่าในวันที่เขาเดินเข้าหาลุงป้าเขามาเพราะอะไรและเขามีผลประโยชน์อะไรนะคะอยู่ในนั้นนะคะอยากให้ เอฟ ซี ลุงป้าวิเคราะห์และทันทันทันกลุ่มทุกๆกลุ่มนั่นแหละค่ะที่เดินเข้าหาลุงป้านะคะคือ มายเลิฟ เจ เจ เชื่อว่า คนที่เป็นยูทูบเบอร์หลายๆคนก็มีความจริงใจให้ลุงป้าแต่เราต้องยืนมั่นนะคะด้วยความคิด ความอ่านของตัวเองคำพูดของตัวเอง มองเข้าไปในเหตุการณ์ที่เราเห็นนั่นแหละค่ะนะคะว่าเหตุการณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะคะ เชื่อว่าคนทุกคนรักชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อยากให้ดูว่าเหตุผลที่เราเข้ามานี้เพราะอะไรนะคะ นะคะความคิดความอ่านของเราต้องยืนหนึ่งนะคะด้วยตัวของเราเองนะคะอย่าให้ใครหรือคนใดคนหนึ่งนะคะ ชี้นำทางของเรา เรามองด้วยตัวของเราตาของเราหูของเรา สมองของเรานี่แหละค่ะ จะเห็นว่าสิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนผิดนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆคนยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนั่นแหละค่ะนะคะ มองจากการกระทำและพฤติกรรมนะคะของแต่ละบุคคลที่เข้ามาหาลุงป้านี่แหละค่ะ นะคะ พฤติกรรมนั่นแหละค่ะ การกระทำนะคะ ที่จะบ่งบอกว่าเขาคนนั้นเป็นคนอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะพูดดีพูดสวยหรูยังไงนะคะ ทุกคนสามารถพูดได้ แต่การกระทำและพฤติกรรมที่ทำออกมานั่นแหละค่ะ จะบ่งบอกตัวตนของคนคนนั้นนะคะ วันนี้ วันที่เขาดีกัน ความลับทุกอย่างจะถูกปิดเงียบ แต่วันที่เขาทะเลาะกันเมื่อไหร่ หลักฐานความจริงจะถูกเปิดเผยเมื่อนั้นนะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆคนนะคะ ที่ยังพอมีแรงกำลังช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวนะคะ ที่ทำออกมาใน เอ ที พี Skin นะคะ บริษัทมดโอมโฮมซับนะคะ แล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ มาดิพีทของคุณรัชนี รูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะ แต่อย่าทำให้เกินตัวมันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ หากเราไม่มีจริงๆ ช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณา และก็สนับสนุนช่อง YouTube ทุกๆช่องนะคะ ที่เป็นสายลุงป้านะคะ โดยการดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้เราก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่จะส่งถึงกันและกันแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ